สบายดีตอนเช้าพี่น้อง สบายดีทุกคน สบายดีวันหยุดเนาะ ตอนนี้กำลังสิเดินทางไปหาบ่าวอินบ่าวทิบ ไปเบิ่งโรงงานข้าวปุ้นใหม่เพิ่นเนาะ วันนี้วันหยุดวันพักก็ได้เลาะได้เที่ยวนะพี่น้อง หลังจากกินเฝอแล้วก็เสียเปรียบ นางก็พาเลาะ พาเลาะชมตัวเมืองสะหวันนะเขตเนาะ ชมอ้อมๆ นี่ละ บรรยากาศเงียบสงบ มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝน สักคืน คนก็สิบ่ผ่านมาสะหวันนะเขต เส้นที่เฮาเดินทางอยู่นี่เขาเอิ้นว่าถนนสันติภาพ หรือว่าเส้นสองเลนนั่นแหละพี่น้อง จะเลี้ยวเข้ามาทางนี้ สะหวันนะเขตมันจะมีหลายซอกหลายซอยหลายเส้นทางพี่น้อง คนอยู่ก็ยังบ่จื่อกันอยู่ในเมืองนี่นะ คือข้าพเจ้าก็อยู่หลายปี 10 กว่าปีขึ้นมาอยู่สะหวันนะเขต หลังจากเรียนจบมัธยมแล้วก็ไปเรียนต่ออยู่เวียง จบจากเวียงลงมาแล้วก็ลงมาเฮ็ดเวียกอยู่สะหวันนะเขต ก็อยู่ในตัวเมืองสะหวันนะเขตมา 10 กว่าปีแล้ว ก็ยังบ่จื่อเบิดว่ามีจักซอกจักซอยจักเส้นทาง เพราะมันเป็นตัวเมืองใหญ่กว้าง มันก็ตัดเส้นทางคือกันเบิด มันก็อยากหลง คนทางไกลมานี่ถือว่าหลงแน่นอน ถ้าบ่ฮู้ว่ามีคนนั้นพาไป ซอกหาสถานที่มันจะยากสมควร มันจะมีธนาคารการเงินต่างๆ เนาะ โซนนี้มีโรงเรียนมัธยม ตัวนี้จะเป็นโรงงานน้ำดื่มปาโลมาคำเนาะ เป็นโรงงานน้ำดื่มที่ได้มาตรฐาน ISO ของแขวงสะหวันนะเขตเนาะ ของเฮียเกียรติ โรงงานใหญ่ โซนนี้เป็นโซนขายข้าวปุ้น ขายเมี่ยงโคน เข้าไปแล้วพี่น้อง เข้าไปในเฮือนเพิ่นแล้ว <laughs> เข้าไปในซอยบ้านเฮียทิพย์เฮียอิน บ้านนา บ้านอันนี้
บ้านรัตนรังสี
เออ บ้านรัตนรังสี เฮือนเพิ่นก็มีเสาโทรคมเป็นของตัวเองเนาะ <laughs> เฮือน ฮอดแล้ว ฮอดโรงงานข้าวปุ้นแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งโรงงานข้าวปุ้นนำกันเนาะพี่น้อง มื้อนี้ออเดอร์จักกิโลป้า ออเดอร์หลายกิโลบ่มื้อนี้ <laughs> ข้าวปุ้นเพิ่นบีบเพิ่นจับไว้เป็นชุดเป็นชุดเนาะพี่น้อง โรงงานใหม่ก็สะอาดสะอ้านขึ้น เจ้าของกิจการ มื้อนี้ออเดอร์เท่าใดเสี่ยว
70,000
ออเดอร์ 70,000 80,000 บางคนก็มาเอาอยู่เฮือนเองก็ได้เด้ เพิ่นกำลังเอาเมือนั้น อันนี้คือหม้อต้มข้าวปุ้น อันนี้ต้มหัวมันบ่หรือแนวใด ต้มเส้น เออ จากนั้นมาแล้วมาลวกอยู่นี่ เตาเพิ่นพี่น้อง ใส่เตาฟืนอยู่ ใส่แบบปฐมประธานแบบธรรมชาติ เฮาใส่เตาไฟฟ้าก็ได้บ่ เขาเฮ็ดข้าวปุ้นนี่
ได้แหละ จักรไฟฟ้า 200,000 บาท เจ้าบ่มีเงิน
จักรไฟฟ้า 200,000 บาท
แต่ว่าแป้งเขาบ่ได้แม่นแป้งต้มเด้ แป้งดิบเลย เอ้า
ตัดออกเด้อ ไม่เอาจ้า ตามแต่วิถีของไผของมัน เพื่อเฮาเฮ็ดแบบดั้งเดิม ออริจินัลจ้า
คันจักรไฟฟ้าราคา 200,000 พุ้นเนาะ
เออ ต้อง
แพง
200,000
อยู่เวียดบ่แม่นเขาใส่จักรไฟฟ้าบ่ เห็นเขาต้มมันเส้นน้อยๆ น้อยๆ ฮะ แบบนี้แหละมันแซ่บ เพราะว่าเขาใส่เตาไฟธรรมชาติบ้านเฮานี่ เส้นมันจะนุ่มจะนวลกว่า สูตรนี้นะสูตรประจำเนาะ สูตรบีบข้าวปุ้น <laughs> นี่ ก็จะบีบจากหั้นมาลงนี่ แล้วก็มันสุกแล้วก็ตักไปหั่น คนจับจับ จับก็จับต่อ นั่นแหละพี่น้อง ขั้นตอนเฮ็ดข้าวปุ้น เจ๊เตี้ยก็มาด้วยชุดสวยงาม มื้อนี้เพิ่นเตรียมตัวเดินทาง ปลุกข้อยแต่เช้าๆ ได้เดี๋ยวนี้นะ เพิ่นมีโครงการสิเดินทางอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่สิถ่ายให้เบิ่งว่าสิไปไส ไปนะแม่ ไปซอยมันนะ เอากะเฮียนเอาเนาะ เพื่อว่าได้ผัวเฮ็ดโรงงานข้าวปุ้น
เฮ็ดหยังก็เป็นกะเดียว เฮ็ดหยังก็เป็น
เออ แล้วผู้ชายเขาเป็นไว
ไปบ่ไปวัดนั่น วัดไหน ธาตุพนมน้อย
มาเบิ่งการจับเส้นของเพิ่นเนาะ เชี่ยวชาญแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ ปึ๊บปับปึ๊บปับ แต่เก่าค่อยงมอยู่
สาวขาหล่อ ว้าย คือว่าอันนั้นเฮ็ดงามแต่ลูกข่อยนะ
แอมแอมเนาะ
เออ แอมนี่พ่ออิงถามหา พ่ออิงถามหาเจ้าอยู่นี่
เมื่อวานเห็นน้องแอมลง
ตอนตักเส้นเนาะพี่น้อง
มื้อละสิ่ง
มื้ออื่นบ่ได้ออกแล้วว่าเลขนะ ออกบ่ เออ
ก็เลขไทยกับมื้อวันที่ 1 พุ้นติ มื้อนี้วันที่ 30
เห็นเขาออกขึ้นเรือ เออ นักไล่บ่คืน กูจะบอกกูยังมึงไล่บ่ถืก
เป็นน้องสาวเพิ่นเองเนาะ เปิดซอยนี่ก็ได้
ดีแล้ว
มันซื้อกบมาป่นสิ
อันนั้นกูอยากป่นกบอยู่
ไม่แต่วันนี้นะ กูเลิกไปหาซื้อกบซื้อน้ำมันมาแกง
กว่ามื้อแลงสิไปหาซื้อกบมาป่น
เนาะ ซื้อแถวนอกคันนั้นเส้นนี้มี ขายกบ ขายหน่อไม้
กบยามนี้นะแซ่บ
หน่อไม้ไล่เขาหามาใหม่
ไม้ไล่อะหมูก็น่ะพูน แล้วทางอันกายแบบทำเจียหมูก็มันสวยได้เขาออกมา
ส่วนสิไปหาหน่อไม้นี่ก็งามโพดโพเนาะ
เข้าป่า
สิไปหาเงินเดือนติบ่ เงินเดือนออกนี่ว่า
กูกับป้านั้นเนาะ เงินเดือนออกก็ในโทรศัพท์โลด
เขาผ่าน M1
เออ มันมาทางมีเซลวันตึงโลด
ผ่าน M1 ได้ เขาผ่าน M1 โอ้ย ว่าสู้ว่ะ อันกูอยากซื้อเลขว่ะ สู้หา สู้โอน M1 ให้กูแน่ว่ะ
M1 บัดตัวนี้ไปเฮ็ดแนวใดนี่ ตัวมันเหลือนี่
อันนี้ข้าวปุ้นหมุนบ่ขายโล 3,000
อ๋อ ตัวนี้โล 3 บัดอันตัวนั้นได้สโลเท่าไหร่
อันนี้บ่ไล่ครับ
7,000 บ่
5,500 6,000
อ๋อ ขาประจำโล
มื้อหนึ่ง 70,000 นะ ไปบายบ่ทันส่งมานี่ เฒ่าแก่จีนมาถ่าเอาอยู่ในกับเมีย กับเมียน้อยนี่
เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เฒ่าแก่กับเมียน้อยมานั่งยืนถ่าอยู่นี่
มาถ่าเอาข้าวปุ้นเนี่ย
ตัดเงินเดือนเด้อ ตัดเงินเดือนเด้อ ซ่าๆ นี่ ในการจับข้าวปุ้นของเจ้เพิ่นเนาะ ด้วยความชำนาญ ปึ๊บปับปึ๊บปับ เตรียมไปส่งลูกค้าเนาะ แพ็คอย่างแบบนี้ สิไปส่งบ่บัดนี้
จ้า
จักหมื่นไปส่งเทื่อหนึ่งนะ
เทื่อละ 20,000 แล้วแต่ คันสายไกลก็ไปส่งเป็นสาย ก็ไอ้พลเมืองก็ถุงตัวนี้เอาไปห้องท่านมันขาดนี่ เอาไปห้องอัน เอาไป
เลือกกระถุงก็ทุกอย่าง 3,000 นี่แค่ของเขาลงมา
ถ้ามันบ่ดีได้ใส่หน่อยหนึ่งก็ขาด
ฮะ
มันแตกไว
เออ แตกอยู่มันอะ เขาเปลี่ยนตัวนี้นะ มันแตก มันฉีกไปตัวนี้
รถขนส่งเพิ่นเนาะนี่ บริการขนส่งถึงที่เนาะ <laughs> ไปส่งพี่น้อง ไปส่ง บริการส่งฮ้านถึงที่ โดยพี่น้อง ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อ จักหน่อยก็สิออกเมือแล้วคือกัน เข้ามาในซอยจะเห็นร้านโรงงานข้าวปุ้นเลยนี่ ฝากติดตามคือเก่าแหน่เด้อพี่น้อง โดนๆ ลงคลิปเทื่อหนึ่ง บ่ค่อยมีเวลานอกจากเสาร์อาทิตย์ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่เด้อ สบายดี